สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าต้น Xing Xing เด็กฝึกสุดหล่อทีม Mentor Lisa จากรายการ Youth You Season 3 ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็บรรยากาศสนามบินของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีแฟนคลับที่ชื่นชอบเขามาให้กำลังใจต้น Xing Xing อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วเมื่อวันนี้วันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาต้น Xing Xing เขาได้เดินทางกลับปักกิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้แอดมินเก็บภาพบรรยากาศสนามบินของหนุ่มต้น Xing Xing มาฝากเพื่อนๆกันด้วย และทันทีที่ต้น Xing Xing ปรากฏตัวขึ้นนะคะ วันนี้เขาใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว คลุมทับด้วยเสื้อเชิ้ตแบรนด์สปอร์ตแฟชั่นสุดฮอตยอดนิยมของเกาหลี อย่างแบรนด์ MLB นะคะ ซึ่งก็เป็นรุ่น New York Yankee นะคะเพื่อนๆ ตามมาด้วยกางเกงของ Celine และแน่นอนว่าหนุ่มคนนี้ช่วย Mentor Lisa ขายของอีกแล้ว แอดมินชอบความน่ารักของเด็กฝึกทีม Mentor Lisa มากๆเลยนะคะ กับความน่ารักของพวกเขาที่พวกเขาเนี่ยมักจะสวมใส่แบรนด์ Celine ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เพื่อช่วยสนับสนุน Mentor Lisa ของพวกเขาอะนะคะ และไม่ว่าจะเป็นต้วน Xing Xing เองหรือว่าหลิวกวนโยอย่างหลิวกวนโยเนี่ยแอดมินก็มักจะเห็นเขาเนี่ยใส่สร้อย Celine พร้อมกับจี้รูปตัวยูอยู่เป็นประจำเลยนะคะ และกระเป๋าที่ต้วน Xing Xing ถือวันนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์หลุยส์วิตตองรุ่น Keep On แล้ววันนี้accessory อย่างนาฬิกาของเขานะคะ เป็นแบรนด์ Daniel Wellington ซึ่งนาฬิกาเขาสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วราคาเนี่ยก็น่าคบอยู่นะ ก็ไม่แรงจนเกินไปนะคะ ยังไงถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็ไปซื้อหากันใส่ได้นะคะ แต่รวมๆแล้ววันนี้ลุคสนามบินของต้วน Xing Xing ก็หลักแสนนะคะเพื่อนๆ แต่ใดๆวันนี้แอดมินมีความรู้สึกว่าต้วน Xing Xing เขาแต่งตัวแบบนี้เขาก็หล่อมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กับการที่มีเสื้อยืดข้างในแล้วก็คลุมทับด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้น คือมันให้ความรู้สึกชิลแต่ cool แล้วก็บวกกับความหล่อของ Xing Xing ที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องเซ็ตผมหนุ่มคนนี้ก็หล่อสุดๆแบบธรรมชาติมากๆเลย และแววตาของหนุ่มคนนี้ก็ยังคงมีพลังการทำลายล้างเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ต้น Xing Xing เนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองด้วย แล้วก็เรียกได้ว่าแฟนคลับที่ไปรอพบเขาที่สนามบินเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะ ในขณะที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเดินอยู่ ก็ได้ยินเสียงแฟนคลับตะโกนเรียกต้วน Xing Xing ว่าเหล่ากง ซึ่งภาษาจีนเหล่ากงแปลว่าคุณสามีนะคะเพื่อนๆ และหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นต้วน Xing Xing เนี่ยเสียอาการเลยนะคะ คือดูรู้เลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเขินแล้วเขาก็อายหนักมาก ถึงขนาดที่เขาเอามือขึ้นมาจับผมกันเลยทีเดียว ซึ่งแอดมินก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะ ที่มีคนเคยบอกไว้ ว่าถ้าหากว่าเวลาที่คนเราอายเนี่ยมักจะเอามือขึ้นมาจับผม แอดมินเสียดายอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆที่ในวันนี้เนี่ยต้วน Xing Xing เขาใส่แมสแต่นั่นมันก็เป็นกฎของสนามบินเขาอะนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราคงจะได้เห็นเวลาที่ต้วน Xing Xing เขาเขินแล้วก็เขาอายแบบชัดๆนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถึงใส่แมสอยู่เนี่ยความน่ารักของเขาก็ทะลุแมสออกมาให้เราเห็นกันเลยทีเดียว และแอดมินได้ข่าวคราวมาว่าต้วน Xing Xing เขาจะมีงานถ่าย magazine เร็วๆนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็คอยติดตามผลงานของเขาแล้วก็สนับสนุนผลงานของเขากันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ